นายกรัฐมนตรีของขึ้นอีกแล้วรีบโต้ฝ่ายค้านบอกงงนึกว่าถกงบพรรคการเมืองที่ยังไม่เป็นรัฐบาลอย่าใช้เป็นเวทีหาเสียงยันไม่เคยรีดภาษีประชาชน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลุกขึ้นชี้แจงการอภิปรายงบประมาณว่าขอบคุณที่ได้ร่วมอภิปรายซึ่งเข้าใจดีว่าทุกคนมุ่งหวังให้ประเทศก้าวหน้าวันนี้นั่งไปก็รู้สึกงงๆไม่ทราบว่าเป็นการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกหรือพิจารณางบประมาณของพรรคการเมืองใหม่ที่ยังไม่เป็นรัฐบาลซึ่งอย่าใช้โอกาสนี้ในการหาเสียงเพราะผิดเวทีนายกชี้แจงต่อถึงการจัดเก็บรายได้ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายไว้โดยยกตัวอย่างประเทศที่มีรายได้สูงจำนวนประชากรน้อยกว่าไทยหรือไม่ถึงสิบล้านคนเก็บภาษีร้อยละสามสิบส่วนของไทยเก็บภาษีร้อยละสิบซึ่งเราไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้เพิ่มอัตราภาษีขึ้นเลยเพราะรู้ว่ายังเก็บไม่ได้รู้ว่าประเทศไทยยังไม่เข้มแข็งเพียงพออยากทราบว่าที่ผ่านมานั้นโดยเฉพาะคนที่อภิปรายรัฐบาลหารายได้ไม่เป็นมองย้อนกลับไปว่าตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาหลายปีก็จริงทำอะไรไว้แล้วบ้างสิ่งสำคัญคือการสร้างโอกาสให้เกิดการเข้าถึงความเท่าเทียมส่วนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่สสของพรรคเพื่อไทยได้อ้างว่ารัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลยนั้นรัฐบาลให้ความสำคัญกับการลงทุนต่างๆทั้งโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลทั้งยังต้องแก้ไขกฎหมายไม่ใช่นึกจะทำอะไรก็ได้หมดทุกอย่างและปฏิรูปกฎหมายก็เป็นหน้าที่สภาจะต้องพิจารณากฎหมายใดที่เป็นประโยชน์และจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อแผ่นดินต่อประชาชนก็ช่วยกันให้ผ่านไปให้เร็วๆอย่ามัวแต่ขัดแย้งกันอยู่ส่วนที่ฝ่ายค้านระบุว่าโครงการที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นโครงการที่มาจากรัฐไม่ปฏิเสธรับเข้ามาแต่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาระดับล่างขึ้นมาด้วยข้างบนก็ต้องมาตรวจสอบคัดกรองความถูกต้องไม่เช่นนั้นก็ติดคุกสำหรับการปรับยอดหนี้สาธารณะจำเป็นเพราะเห็นได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นโควิดการลงทุนจะต้องเป็นไปตามนี้เป็นไปตามนั้นถ้าไม่ปรับจะไปได้หรือไม่ปรับแล้วผิดกฎหมายหรือไม่หากผิดกฎหมายตนเองคงไม่ปรับแต่หากจำเป็นก็ต้องปรับเป็นการปรับแผนระยะปานกลางสามปีหากดีขึ้นไม่มีอะไรก็ลดลงไปเท่าเดิมไม่ใช่แช่ไปตลอดชีวิตทั้งนี้บอกแล้วว่านโยบายคืออยู่รอดปลอดภัยและพอเพียงลดหนี้สินลดปัญหาปลอดภัยทั้งสุขภาพปลอดภัยทุกเรื่องท้ายที่สุดคือการเกิดความยั่งยืนส่วนที่ระบุว่าใช้งบกลางมีไว้เหลือเฟือมากมายนายกรัฐมนตรีเอาไว้ใช้เองไว้เอื้อประโยชน์พูดอย่างนี้พูดแบบไม่มีหลักการอะไรเลยหลักการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินมีกฎหมายอยู่ทุกข้อทุกระเบียบใช้เงินตรงไหนอย่างไรขอให้ตรวจสอบตนขอชี้แจงเพียงเท่านี้ก่อนแต่จริงๆแล้วตนพูดได้ทั้งวันเพราะทำเองกับมือ ชัชชาติรับหนังสือรับรองจากกกต.ไม่ได้ถือฤกษ์ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นยันพร้อมทำงานแล้วแม่อวยพรตั้งแต่ตีสี่ให้ตั้งใจทำงานเพื่อประชาชน นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และนายสำราญตันพานิชผู้อำนวยการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครหรือผอ.กกต.กรุงเทพมอบประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งให้กับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหนึ่งคนและสมาชิกสภากรุงเทพสี่สิบห้าคนโดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพพร้อมกลุ่มสกจากพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและสกจากกลุ่มอื่นเดินทางมาเซ็นรับใบรับรองผลการเลือกตั้งและร่วมพิธีมอบใบประกาศการเลือกตั้งซึ่งนายชัชชาติกล่าวก่อนเริ่มพิธีรับใบประกาศว่าวันนี้ไม่ได้ถือฤกษ์ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรออกจากบ้านตามปกติพร้อมทำงานแล้วซึ่งแม่ของตนได้โทรหาตั้งแต่ตีสี่อวยพรให้ตั้งใจทำงานให้ดีเพื่อประชาชนและคนกรุงเทพทุกคนส่วนลูกชายนายแสนปิติสิทธิพันธ์ยอมรับยังไม่ได้โทรหาแต่ก่อนหน้าที่เลือกตั้งเสร็จได้คุยกันหลังจากนี้หากเสร็จภารกิจส่วนทีมงานรองผู้ว่าและคณะทีมบริหารขอไปเปิดตัวที่ศาลาว่าการกรุงเทพสื่อมวลชนแซวว่าจะเรียกอาจารย์ชัชชาติไม่ได้แล้วนายชัชชาติตอบว่าให้เรียกผมแบบเดิมไม่ต้องเรียกผู้ว่าด้านนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ได้มอบใบประกาศให้กับนายชัชชาติและสก.พร้อมกล่าวขอบคุณทุกคนที่ทำให้การเลือกตั้งเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์และเรียบร้อยยืนยันว่ากกต.ตั้งขึ้นมาทำหน้าที่กฎหมายไม่ได้ทำตามความต้องการของผู้ใดต้องทำตามกฎหมายตนเองทราบความรู้สึกและกระแสสังคมไม่ได้ทำให้ละเลยความถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าผู้แพ้หรือผู้ชนะต้องการความถูกต้องตนเองไม่ได้หวั่นไหวและน้อยใจแต่อย่างใดสำหรับบรรยากาศการมอบใบประกาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนายชัชชาติได้ทักทายสก.ด้วยความเป็นกันเองแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนทั้งนี้หลังรับมอบ ประกาศจากกกต.แล้วนายชัชชาติจะเดินทางไปที่ศาลาว่าการกรุงเทพหรือเสาชิงช้าเข้ารับตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพวันแรก พร้อมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพบปะพูดคุยกับผู้บริหารและข้าราชการกรุงเทพเพื่อรับมอบนโยบายการทำงานนายกรัฐมนตรีสั่งคุมเข้มสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะหนึ่งมิถุนายนวันแรกไม่ให้โควิด สิบเก้า กลับมามีการระบาดจากคลัสเตอร์ใหม่อีก นายธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกำชับหน่วยงานติดตามตรวจสอบสถานประกอบการหลังสบคมีมติให้สถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะหรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกันเปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรกโดยยังต้องผ่านมาตรฐานไทย Stop COVID ทู Plus และที่ยื่นขออนุญาตกับสำนักงานเขตพื้นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งต้องปฏิบัติตาม COVID Free Setting ได้แก่ หนึ่ง เปิดให้บริการและจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ นาฬิกางดกิจกรรมที่ทำให้เกิดความแออัด สอง ผู้ประกอบการหรือผู้ให้บริการต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์และเข็มกระตุ้นตรวจ เอ ที เค ทุก เจ็ด วัน สาม ผู้ประกอบการต้องจัดให้มีการตรวจสอบประวัติการรับวัคซีนของผู้รับบริการ โดยต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์และเข็มกระตุ้นเท่านั้น โดยนายกรัฐมนตรีกำชับทั้งผู้ให้บริการและผู้เข้ารับบริการ ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วย แม้ว่าภาพรวมของสถานการณ์จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ยังต้องเฝ้าระวัง ไม่ให้กลับมามีการระบาดจากคลัสเตอร์ใหม่โดยเด็ดขาด ทั้งนี้นายธนกรกล่าวว่าตามที่นายกรัฐมนตรีมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาจำหน่ายสลากเกินราคาจริงจังส่งผลอย่างเป็นรูปธรรมในโครงการสลาก แปดสิบ โดยขณะนี้รัฐบาลได้ดำเนินการจัดทำระบบจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลเอื้อประโยชน์อำนวยความสะดวกให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลง่ายขึ้นโดยในวันที่ สอง มิถุนายนนี้จะเริ่มมีการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสลากดิจิทัลกว่า ห้า ล้านฉบับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงินในราคา แปดสิบ บาทเป็นวันแรกเวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปขณะนี้มีตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิทัลจำนวน หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบแปด รายในเบื้องต้นจะมีสลากจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มการจำหน่ายสลากของสำนักงานไม่น้อยกว่า ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ฉบับ สมศักดิ์ท่องคาถามัชฌิมาเดินการเมือง ชี้ปรับการทำงานพลังประชารัฐทันสมัยมองร้อยเอกธรรมนัสกินข้าวพรรคเล็กการเมืองปกติใครทำดีไม่ได้ดีแล้วแต่ประชาชนตัดสินค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีพรรคยกเลิกการเปิดตัวนายฉัตรชัยธนาวุฒิหรือดอกเตอร์โก้ว่าที่สสเขตสี่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งสงว่าเรื่องนี้ตนเองไม่ทราบแต่เห็นว่ายังเร็วไปแต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นสมาชิกพรรคเพื่อแข่งขันกันซึ่งคณะกรรมการบริหารพรรคจะเป็นผู้พิจารณาความเหมาะสมส่วนภาพรวมการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่สองคิดว่าจะร่างพรบงบจะผ่านและราบรื่นหรือไม่ นายสมศักดิ์กล่าวว่าประเทศทุกคนต้องรับผิดชอบงบประมาณค่าใช้จ่ายของประเทศทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลแต่ส่วนใหญ่ก็ควรจะต้องผ่านเรื่องอื่นค่อยว่ากันในญัตติอะไรต่างๆซึ่งบรรยากาศในการอภิปรายก็เป็นไปตามปกติทั้งนี้นายสมศักดิ์กล่าวถึงการปรับการทำงานของพรรคเพื่อให้ได้กลับมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกนั้นในส่วนของพรรคก็ต้องทำให้เกิดความทันสมัยเพราะเขามองเราอยู่ว่าเราไปได้หรือไม่ก็แล้วแต่ครีเอทีฟของพรรคที่จะคิดทำกันต่อไปแต่ไม่ใช่การปรับปรุงครั้งใหญ่ถ้าเป็นการปรับในเชิงนโยบายไม่เป็นอะไรแค่จะไปปรับนิสัยใจคอของคนคงเป็นไปไม่ได้ทั้งจะต้องทำในส่วนที่ทุกคนรับกันได้และตนเดินสายกลางมาตลอดยึดหลักมัชฌิมา เมื่อถามว่ามองปฏิกิริยาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาและอดีตเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยนัดกินข้าวพรรคเล็กอย่างไรในช่วงเวลานี้นายสมศักดิ์กล่าวว่าเป็นการเมืองทุกคนพูดคุยกันได้ไม่เห็นมีอะไรก็กินกันถ้าไม่มีการกินข้าวกันก็ไม่มีข่าวให้เราเป็นการช่วยให้สังคมได้รับรู้ความเคลื่อนไหวทางการเมืองสื่อมวลชนจะได้มีงานทำส่วนถือว่าเป็นเกมใต้น้ำหรือไม่นายสมศักดิ์กล่าวย้ำว่าเป็นการเมืองอย่าไปคิดอะไรให้มากมายการเมืองคือการทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์และพึงพอใจมากที่สุดใครจะทำได้ดีไม่ได้ดีก็สุดแท้แต่ใครอ่านความรู้สึกของประชาชนได้ก็ถือว่าดีอย่างไรก็ตามบรรยากาศทางการเมืองตอนนี้ยังเป็นปกติกลไกรัฐสภามีไว้ควบคุมรัฐบาลอยู่แล้วเราจะไปเป็นหมอดูทำไมเราต้องทำไปตามเกมเขาสงสัยอะไรเราก็หาคำตอบได้ สุวรรณภูมิคึกคักต่างชาติเข้าไทยต่อเนื่องหลังปรับมาตรการผ่อนคลายการเดินทางเริ่มวันนี้ขณะเจ้าหน้าที่เผยไม่พบปัญหาค่ะ บรรยากาศการเดินทางเข้าประเทศไทยของชาวต่างชาติที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหลังจากรัฐบาลได้ปรับมาตรการผ่อนคลายการเดินทางตั้งแต่วันนี้หนึ่งมิถุนายนพบว่าช่วงเช้ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่องทำให้บรรยากาศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นไปด้วยความคึกคักและเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวหลากหลายเชื้อชาติที่ต้องการมาเที่ยวไทย ทั้งนี้จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบอกกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าการเดินทางของผู้โดยสารในวันนี้ทั้งการเดินทางระหว่างประเทศและการเดินทางภายในประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและในส่วนของการรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยังจุดนัดพบสามารถระบายผู้โดยสารได้อย่างรวดเร็วไม่พบความแออัดหรือความหนาแน่นอย่างไรก็ตามค่ะทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ในการดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่มาใช้บริการอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคาดว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะมีจำนวนผู้โดยสารและเที่ยวบินเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยในภาพรวมประมาณ เจ็ดหมื่น คนต่อวันจากประมาณการ หกหมื่นสี่พัน คนต่อวันในเดือนพฤษภาคมจำนวนเที่ยวบินคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละประมาณ ห้าร้อย เที่ยวบินจากเฉลี่ยวันละประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เที่ยวบินในเดือนพฤษภาคมค่ะ อุ๊บวิริยะควงทนายเข้าให้ปากคำคดีสีกาตองอดีตพระกาโตะยันไม่ใช่ผู้สนับสนุนสีกาตองไม่เกี่ยวข้องคดีความ อุ๊บวิริยะพงษ์อาจหารพร้อมด้วยนางสาวชนวิภาวิริยกุลหรือทนายเฟิร์นเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อให้ปากคำในคดีของนายพงศกรจันแก้วหรืออดีตพระกาโตะอดีตรักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เคยตกเป็นข่าวมีความสัมพันธ์กับนางสาวพริมวรินทร์พิธาวรเศรษฐ์หรือสีกาตองและพบว่ามีการเบิกเงินวัดเพ็ญญาติจำนวน หกแสน บาทนำไปจ่ายให้คนกลางเพื่อให้สีกาตองและเพื่อปกปิดข่าวของตนเอง อุ๊บวิริยะกล่าวว่าในวันนี้ได้รับการติดต่อจากตำรวจเพื่อเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม ในฐานะพยานในคดีของอดีตพระกาโตะกับสีกาตอง เนื่องจากก่อนหน้านี้สีกาตองได้เคยติดต่อตนขอให้ไปออกรายการโหนกระแสด้วยกันอย่างไรก็ตามยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้จัดการของสีกาตองแต่อย่างใดและไม่เคยทราบเรื่องอื้อฉาวดังกล่าวมาก่อน มาทราบเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งตนก็ได้ให้คำปรึกษาและตักเตือนกับสีกาตองว่าไม่สนับสนุนการกระทำที่ปรากฏในเรื่องอื้อฉาวและให้ขอโทษสังคม ยืนยันว่าตนไม่ใช่ผู้อยู่เบื้องหลังแต่อย่างใดทั้งนี้ยังระบุว่าจะชี้แจงถึงความจริงที่เกิดขึ้นและยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าไม่เคยให้การสนับสนุนสีกาตองแต่อย่างใด เป็นเพียงการให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆเท่านั้น พร้อมให้ตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงินอีกเช่นกัน นอกจากนี้ตนยังถูกผู้คนพาดพิงและต่อว่าแต่แยกแยะได้ว่าอะไรผิดอะไรถูก ซึ่งก็มีความคิดที่จะดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านั้น แต่ต้องขอปรึกษาทนายความก่อน ส่วนความสัมพันธ์กับสีกาตองคงไม่ได้ตัดขาดกัน และเคยมีความตั้งใจที่จะนำมาร่วมงานแต่มาเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นเสียก่อนค่ะ ขณะที่นางสาวชนวิภาเปิดเผยว่าการเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันนี้เนื่องจากอดีตพระกาโตะแจ้งความสีกาตองในเรื่องการรีดเอาทรัพย์ ซึ่งอดีตพระกาโตะน่าจะได้มีการแจ้งข้อมูลว่าสีกาตองมีการปรึกษากับนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาและนายวิริยะจึงเป็นที่มาของการเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันนี้เพื่อยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว ส่วนจะมีการดำเนินคดีความระหว่างสีกาตองกับอดีตพระกาโตะอย่างไรนั้นไม่ได้ยุ่งเกี่ยวค่ะ เพราะอุบวิริยะไม่ใช่ผู้สนับสนุนหรือผู้อยู่เบื้องหลัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News